ทีนี้เรามาดูเรื่องเทคโนโลยีกันบ้างนะครับ เราพูดถึงตัว เอ ไอ เนาะแล้วถอยกลับไปที่นึงนะครับว่าแล้ว เอ ไอ ที่บอกว่ามันถูก prompt ถูก train มาเนี่ยด้วยชุดข้อมูลมหาศาลนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วเขามีแหล่งนะครับว่า เอ ไอ เนี่ยเขาไปประมวลผล retrieve ดึงข้อมูลจากไหนมาใช้ ติดตามได้ในช่วงของ Tech Brief ครับ
ค่ะ
เอ ไอ ก็เหมือนคนนี้แหละครับ เขาจะฉลาดได้เขาต้องมีข้อมูลจำนวนมากมายมหาศาลเพื่อเอามาประมวลนะครับคำถามก็คือว่าและข้อมูลที่เขาเอามาใช้ในการประมวล แล้วตอบเราออกมานี้เนี่ยนะฮะเขาเอามาจากไหนกันบ้างนะครับ ตอนนี้ต้องมาดูเป็นข้อมูลของ Statista นะครับของปีนี้เลย บอกว่า Reddit ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียชั้นนำของสหรัฐนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในแหล่งข้อมูลที่บรรดาปัญญาประดิษฐ์คือ เอ ไอ สหรัฐมันจะเป็น ChatGPT Google Model หรือว่า Perplexity อ้างอิงถึงเยอะที่สุดเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า สิบ อันดับแรกเขามีอะไรกันบ้างครับ อันที่ หนึ่ง เลยคือ Reddit เป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่ให้คนเขามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ อันนี้เป็นแหล่งอ้างอิงของ เอ ไอ เยอะที่สุดเลยนะครับ เกือบครึ่ง สี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ถัดมาเลยครับ Wikipedia เป็นสารานุกรมออนไลน์ แต่ว่าไม่ใช่สารานุกรมธรรมดาครับ คนสามารถที่เข้าไปล็อกอิน แล้วก็สามารถแก้ไขข้อมูลร่วมกันได้นะครับ มีการใช้อ้างอิงที่ ยี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ถัดมาครับส่วนที่ สาม คือ YouTube ครับ แพลตฟอร์มวิดีโอออนไลน์ที่มีการอ้างอิงเยอะนะครับ ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อมาเลยคือ Google ครับ แพลตฟอร์ม Search Engine มีการใช้อ้างอิงที่ ยี่สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ต่อมาคือ Yelp หรือว่า Yelp ผมไม่รู้อ่านไม่รู้ถูกป่ะนะฮะ แพลตฟอร์มรีวิวร้านค้าในสหรัฐมีการใช้อ้างอิง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อมาคือ Facebook ครับ แพลตฟอร์มโซเชียลเน็ตเวิร์กการใช้อ้างอิง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Amazon แพลตฟอร์ม e-commerce อันนี้ สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ TripAdvisor แพลตฟอร์มรีวิวการท่องเที่ยวโรงแรมร้านอาหารอ้างอิง สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Mapbox แพลตฟอร์มแผนที่ข้อมูลสถานที่สำหรับนักพัฒนา อันนี้อ้างอิง สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์อีกส่วนหนึ่งครับ โอ เอส เอ็ม OpenStreetMap แพลตฟอร์มแผนที่โลกแบบ Open Source อ้างอิง สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับอ่ะอย่างน้อยที่สุดเราจะได้รู้ที่มานะครับ ที่บอกว่าเขาคิดออกมาเนี่ยเขาเอามาจากไหน ก็คือการประมวลผลจากทะเลข้อมูลนะครับ Large Language Model เอามาแล้วประมวล
ค่ะ
ส่วนเขาประมวลยังไงเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่นักเทคนิคเท่านั้นที่จะรู้ แต่เราจะได้รู้ว่า reference อันดับที่หนึ่งเลยมันมาจากไหนกันแน่
ใช่ค่ะ แล้วก็จริงๆ บางแพลตฟอร์มเขาก็จะมีลิงก์ให้ด้วยนะคะ
อืม
ว่าแต่ละ
อืม
message เนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ สามารถคลิกไปดูต้นทางได้เพื่อจะได้เช็คความถูกต้อง แต่ว่าบางแพลตฟอร์มอาจจะเป็นการรวบรวมมาให้ แล้วก็วิเคราะห์สรุปข้อมูลมาให้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนนะคะ แต่ว่าใครๆ ตอนนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องใช้ เอ ไอ นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ